มาอยู่กันต่อนะคะในช่วงที่ 2 ค่ะกับรายการคุยข่าวบันเทิงค่ะเรายังอยู่กันที่เว็บไซต์บ้านเรานะคะ
คุยข่าวบันเทิงค่ะ
มาเริ่มต้นข่าวแรกในเบรกนี้ดีกว่าค่ะ กับเว็บไซต์ของสยามดารานั่นเองค่ะ กับข่าวของสาวอุ้มลักขณาของเรานะคะ ที่งานนี้นะคะ สาวอุ้มเขาขอปัดนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการควงหนุ่มตาน้ำข้าวดูหนังค่ะนะคะ และที่สำคัญเจ้าตัวลั่นเลยนะคะว่าไม่คิดที่จะ return ค่ะวันนี้ในเว็บไซต์สยามดาราเขาลงพาดหัวข่าวแบบนี้เลยค่ะว่าอุ้มปัดควงหนุ่มตาน้ำข้าวดูหนังนะคะ
อือฮึ
ลั่นไม่ชอบฝรั่ง return เอกเป็นเรื่องของอนาคตค่ะเขาบอกว่าหลังจากที่นางร้ายทรงโตอุ้มลักขณาของเรานะคะ
ค่ะ
ออกมาประกาศยุติความสัมพันธ์กับหนุ่มเอกเจ้าของผับที่ภูเก็ตได้ไม่นานนะคะ ก็มีหนังสือฉบับหนึ่งเขียนว่าสาวอุ้มของเราค่ะกำลังคบหาดูใจแล้วก็แอบควงหนุ่มตาน้ำข้าว ไปดูหนังกัน2 ต่อ 2 งานนี้ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าค่ะ แต่เมื่อมีโอกาสได้เจอตัวสาวอุ้มนะคะ ที่ไปร่วมงานหนึ่งนะคะ ที่รูทนะคะ66 เจ้าตัวก็ออกปฏิเสธนะคะ แล้วก็อธิบายแบบนี้ค่ะว่าฮะอุ้มเนี่ยนะ
อ่าฮะ
บ้าไปแล้วไม่มีค่ะ ถ้ามีข่าวกับฝรั่งก็คงจะเป็นแฟนเพื่อนค่ะ
ค่ะ
ไม่ใช่ของอุ้มแน่นอนค่ะ เพราะอุ้มไม่ชอบฝรั่ง ย้ำไม่ชอบฝรั่งนะคะถ้าว่าเคยไปไหนกับหนุ่มฝรั่งหรือเปล่าคือมีเพื่อนค่ะ
ค่ะ
ไปกับเพื่อนคนหนึ่งที่มีแฟนเป็นฝรั่งอันนี้ใช่
เออ
แล้วเวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะชวนอุ้มแล้วก็แฟนของเขาไปด้วยตลอดเวลานะคะ อุ้มว่าน่าจะเป็นคนนั้นที่เป็นแฟนของเพื่อนไม่ใช่แฟนของอุ้มแน่นอนค่ะ อุ้มยังยืนยันว่าอุ้มไม่ชอบฝรั่งนี่ค่ะ
เออ
แต่ข่าวเขาเขียนว่าเราไปดูหนังด้วยกันกับหนุ่มฝรั่งคนนี้2 ต่อ 2 นะ อุ้มบอกว่าเรื่องดูหนังกับฝรั่งเนี่ยเป็นไปไม่ได้ค่ะ
ค่ะ
ตอนนี้ที่อยู่กับฝรั่งก็มีหลานอุ้มที่ชื่อแดนนี่
อือฮึ
ผมสีชมพู
ค่ะ
เนี่ยฝรั่งจริง ๆ แต่เขามองเป็นผู้ชายหรือเปล่าล่ะ
เออ
ดูกันเองนะคะว่าเป็นเพื่อนผู้หญิงหรือเปล่านะคะอุ้มไม่มีแฟนค่ะ ตอนนี้ถือว่าโสดเอามากๆค่ะ มีคนคุยด้วยอยู่หรือเปล่า ตอนนี้นะนักข่าวถามต่อสาวอุ้มบอกว่ายอมรับว่ามีคนคุยบ้างแต่ยังไม่ได้คบจริงจังอะไรค่ะ ก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะคบใครจริง ๆ จังๆค่ะ แล้วเรื่องฝรั่งก็ยังย้ำนะคะว่าไม่มีแน่นอนค่ะ นักข่าวถามต่ออีกนะคะว่า หรือเป็นเพราะว่าเรายังเข็ดเรื่องความรักครั้งเก่ากับหนุ่มเอกหรือเปล่าเขาบอกว่าถามว่าเข็ดหรือเปล่าเนี่ยนะคะ อุ้มบอกว่ารักครั้งเก่าไหมแน่มันไม่ได้ทำให้เราเข็ดนะคะ แต่ว่ามันกำลังจะทำให้เราเนี่ยได้รู้สึกว่านะคะเรากำลังจะต้องมีรักครั้งใหม่นะคะ ก็สดใสซาบซ่าอยู่ตลอดเวลานั่นเองค่ะถามว่าหลังจากที่โสดดูเนี่ยเหมือนเราจะทวงบัลลังก์เซ็กซี่ เพราะว่าสวยขึ้นนะคะสาวอุ้มบอกว่าเราก็ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้นค่ะ
เออ
เราแค่คิดถึงว่าเราจะ
ค่ะ
hurt แต่เราก็ต้องสวยนะ พูดง่ายว่าถึงฉันจะอกหักอย่างที่เคยบอกไปว่า
อือฮึ
ผู้หญิงทุกคนอกหักก็ใช่ว่าจะต้องแหมทำตัวเองให้โทรม
จะต้องมาร้องไห้ฟูมฟายอย่างเดียว
บ้าไปแล้วนะทำตัวเองให้สวยเข้าไว้แล้วก็เชิดเชิดไว้
สังเกตดูสมัยนี้ไม่ว่าจะใครก็ช่างผู้หญิงคนไหนก็ช่างที่อกหักแทนที่จะมานั่งร้องไห้กลับกลายเป็นว่าอุ้ยฉันสวยอะไรอย่างงี้
ฮะ สวยสะบัดบอสใส่ไปเลยนะคะมาคำถามต่อไปค่ะมีเพื่อนคนไหนแนะหนุ่มๆให้กับสาวอุ้มบ้างไหมน้องอุ้มบอกว่าก็มีนิวแหละค่ะนิวหมายถึงว่านิวเคลียร์น้องสาวตัวเองนะคะแต่ก็ยังไม่มีใครนะคะเพราะมีใหม่ไหมก็บอกว่าถ้าคุยได้ก็คุยนั่นเองค่ะเขาบอกว่าหลังจากนี้นะคะมีการทาบทามให้ถ่ายแบบเซ็กซี่ไหมเขาบอกว่าก็มีถ่ายปฏิทินติดต่อมาบ้างเหมือนกันค่ะแต่ตอนนี้เนี่ยอุ้มเนี่ยยังติดละคร2เรื่องคือซิทคอมนะคะอีกหนึ่งเรื่องนะคะแล้วก็ถ่ายรายการหนังก็ต้องโปรโมทอีกนะคะก็ยังไม่รู้ว่านะคะจะได้ถ่ายหรือเปล่านะคะ
ค่ะ อือหือ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ถามต่อนะคะว่าที่ดูผอมลงเนี่ยเป็นเพราะว่า hurt ใช่ไหม
อือหือ
อุ้มบอกว่ามันก็มีส่วนเพราะว่าเวลาเราเครียดนะคะเราก็จะกินอะไรไม่ค่อยได้นอนก็ไม่ค่อยหลับนั่นเองค่ะถามต่อค่ะว่าทางนู้นเนี่ยเขามีติดต่อกลับมาหาเราบ้างไหมนะคะสาวอุ้มบอกว่ากับพี่เอกเหรอคะไม่มีการติดต่อมาเลยค่ะจะมีบ้างที่เขาส่งรูปอาหารที่อุ้มชอบกินเวลาที่เขาไปกินร้านโปรดของอุ้มก็จะถ่ายมาฝากค่ะอุ้มก็ตือบเขาไปว่าอยากตายหรือไง
อ ม เออ
ประมาณว่าประชดว่าเธอจะส่งมาทำไม
นั่นน่ะสิ
สู้เธอส่งมาว่าเป็นไงบ้างดีกว่าไหม
ดีกว่าเป็นไงบ้างสบายดีไหมนั่นกลายเป็นว่า
ส่งรูปอาหาร
ส่งรูปอาหารที่เคย
ที่ฉันชอบกิน
ที่ฉันชอบกินแล้วก็ที่เคยไปกับเธอมาหาฉันในตอนที่เลิกกันแล้ว
แต่ วันที่เธอส่งไปให้ฉันเนี่ยเธอนั่งกินอยู่กับใคร
เออ
ไม่รู้นะ
<laughs>
ถามว่ามีโอกาสที่จะ return กันไหมนะเขาบอกว่าโอกาสที่จะกลับมา
ค่ะ
return ณตอนนี้นะคะอุ้มตอบได้คำเดียวค่ะว่ายังไม่รู้จริงๆค่ะเหมือนตอนนี้ต่างคนต่างใช้ชีวิตของตัวเองให้ดีที่สุดค่ะเขาเองก็เป็นหนุ่มฮอตที่มีสาวๆเนี่ยหมายปองเยอะมากค่ะพอยิ่งโสดก็ยิ่งฮอต
อือฮึ
popular ค่ะปล่อยให้เป็นเรื่องของอนาคตดีกว่าค่ะคือถ้าอะไรที่เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาเลือกอุ้มก็มีความสุขไปด้วยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวของสาวจ๋าวรัญชยากับหนุ่มกึ้งเฉลิมชัยกันบ้างดีกว่า ที่เขาบอกว่าจ๋าไม่ซีเรียสถูกก๊อปแบรนด์เสื้อผ้ารับทะเลาะเกิ้งบ้าง แต่พยายามปรับกันอยู่ค่ะ เรียกว่าสวยสุดๆเลยสำหรับปีนี้นะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยสาวจ๋าวรัญชยาของเราเนี่ยก็ถูกก๊อปปี้แล้วก็ทั้งที่เป็นคนผลิตเองออกมาทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นอ c เซสซอรี่แล้วก็รวมไปถึงเสื้อผ้าจนตอนนี้นะคะไอสินค้าที่ถูกก๊อปปี้เนี่ยถูกขายเกลื่อนมากๆใน Instagram แล้วก็ไม่รู้ว่าจะกระทบกับสาวจ๋ามากน้อยแค่ไหนแต่ล่าสุดค่ะแอบได้ยินมาว่าสาวจ๋าเนี่ยเพิ่งไปสวีทหวานที่ทะเลกับหนุ่มกึ้งค่ะ
ค่ะ
โดยครั้งนี้เนี่ยหลายคนก็มองว่ากลับมาจากทะเลแล้วเนี่ยความรักของทั้งคู่เนี่ยจะต้องราบรื่นแน่นอนค่ะซึ่งเจ้าตัวเองเนี่ยก็บอกเลยว่าไปทะเลเนี่ยไปมา2วันก็เรียกได้ว่าไปชาร์จแบตดีกว่าค่ะ
อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยทำงานเยอะมากๆเลยไหนจะถ่ายหนังกับซีรีส์พร้อมกัน พอมีเวลาว่างเนี่ยก็อยากที่จะไปเที่ยวค่ะ คือตอนไปเนี่ยฟังนะคะ ตอนไปเนี่ยก็เรียกได้ว่าตอนไปยังดีอยู่เลย ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยที่เคยมีข่าวว่าทั้งคู่เนี่ยเคยมีปัญหาการสาวจ๋าก็เคยออกมาพูดว่าบางทีแบบทัศนคติไม่ตรงกัน
ค่ะ
แต่ว่าหลังจากที่ไปทะเลเนี่ยก็เริ่มปรับความเข้าใจกันแล้วก็เริ่มดีขึ้น
อืม
พอกลับจากทะเลครั้งนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าความคิดก็ยังไม่ตรงกันอีกนั่นเองค่ะ สาวจ๋าก็เลยต้องขอสามสาวจ๋าเลยว่าถ้าจะคบกันต่อไปเนี่ยทั้งคู่เนี่ยจะต้องปรับตัวอะไรเข้าหากันบ้างเขาเลยบอกว่ามันมีอีกหลายเรื่องที่มีความคิดเนี่ยไม่ตรงกันเลย คนเราเนี่ยเวลานึกอะไรก็จะตีความตามที่ตัวเองคิดก็เลยเหมือนกับว่าต้องจูนอะไรกันเยอะหน่อยนั่นเองค่ะ ส่วนเรื่องนี้หลายคนก็เลยมองว่าเป็นปัญหาเรื้อรังมานานมากแล้วหรือเปล่าเขาบอกว่ามันเป็นพื้นฐานเลยแหละ ซึ่งพื้นฐานตรงที่เราคุยกันเนี่ยต้องอยู่ที่ว่าคุยกันได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็มีความคิดเห็นตรงกันมากน้อยแค่ไหนนั่นเองค่ะเรียกว่าความรักครั้งนี้เนี่ยดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่เลยสำหรับสาวจ๋าแล้วก็หนุ่มกึ้งเขาบอกว่ามันเป็นช่วงที่ต้องคุยแล้วก็ซีเรียสด้วยนะ
ค่ะ
ตอนนี้ว่ามันจะโอเคไหมถ้าผ่านไปได้เนี่ยก็คงอยู่กันยาวนานเลยทีเดียวทะเลาะกันบ่อยไหมเขาบอกว่าอย่าเรียกว่าทะเลาะเลยนะมันเหมือนความเห็นของเราเนี่ยมันไม่ลงตัวกันมากกว่า เพราะว่ามุมมองเนี่ยยังไม่ค่อยเหมือนกันสักเท่าไหร่นักนั่นเองค่ะ หลายคนก็เลยถามเลยค่ะว่าทะเลาะกันแบบนี้มีปัญหากันแบบนี้เนี่ยถึงขั้นที่จะถดถอยบ้างไหมเขาบอกว่าไม่ถึงขนาดนั้นนะ เหมือนตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยก็มานั่งคุยกันแล้วก็คิดกันว่าต้องการอะไรอยากจะแสดงออกแบบไหน ซึ่งค่อนข้างที่จะแบบวนไปวนมาคือไม่จบไม่สิ้นสักทีนั่นเองค่ะส่วนเรื่องถูกก๊อปปี้ของไปขายบนอินสตาแกรมเขาบอกว่าค่อนข้างแอบเซ็งนะ
อ่า ค่ะ
เพราะว่าลูกค้าเนี่ยคงยังให้การตอบรับดีเขาก็ยังสั่งของเราต่อเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เนี่ยชุดเก่าเนี่ยที่ถูกก๊อปปี้ไปขายในอินสตาแกรมเนี่ยหยุดทำแล้วค่ะ
อืม
ซึ่งรู้สึกว่าตอนนี้เนี่ยมันต้องเป็นคอลเลกชันใหม่เท่านั้น แล้วก็รอติดตามกันได้ว่าเสื้อผ้าของสาวจ๋าเนี่ยคอลเลกชันใหม่เนี่ยจะเป็นอะไรนั่นเองค่ะ
อืม
รวมไปถึงละครเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ถ่ายทั้งซีรีส์ทั้งภาพยนตร์อย่างที่บอกไป
อืม
และตอนนี้เนี่ยสาวจ๋าก็ใกล้ที่จะเรียนจบปริญญาโทแล้วด้วย
ด้วยอือฮึ
ก็เลยต้องถามเลยกดดันไหมทั้งถ่ายละครถ่ายซีรีส์ถ่ายหนังแล้วก็เรื่องเรียนด้วยเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องเครียดที่มันแบบต้องเครียดอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าเขาเนี่ยกลายเป็นว่าเรียนโทจบเร็วกว่าคนอื่น
อืม อ่าฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสาวที่มีความมุ่งมั่นนะคะสำหรับสาวจ๋าของเราค่ะส่วนเรื่องของความรักกับหนุ่มกึ้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนจะว่าห่างกันออกไปหลังจากกลับมาจากทะเลครั้งนี้ก็อย่างที่บอกไปว่าทั้งคู่เนี่ยได้มีการใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้นได้คุยกันมากขึ้นก็อย่างที่บอกไปว่าช่องว่างตรงนั้นอาจจะต้องเติมเต็มด้วยคำว่าเข้าใจกันมากกว่านี้ก็ต้องปรับจูนหันหน้าเข้าหากันทั้งสองฝ่ายเนาะนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่แล้วกันนะที่เพื่อนๆในวงการเนี่ยลุ้นอยู่นะอยากให้มีข่าวดีเพราะว่าเขาก็น่ารักทั้งคู่เลยนะคะส่วนฝ่ายชายนี้ไม่ต้องบอกนะถ้าเกิดหลุดพลาดไปนี่นะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ใช่แล้วค่ะ เสียดาย
สาวๆนะ
จริง คือเรียกได้ว่าขนาดยังแบบยังมีข่าวระหองระแหงกันคนที่จ้องจะเสียบเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียว
ตาม ค่ะ เยอะมากนะเอาว่าเอาใจช่วยทั้งสองฝ่ายกันละกันนะคะข้ามมาที่อีกหนึ่งข่าวดีกว่าค่ะในเว็บไซต์สยามดาราของสาวสวยคนนี้ค่ะที่มีดีกรีมีมงกุฎแล้วก็มีตำแหน่งเนี่ยรั้งท้ายอยู่ค่ะสำหรับน้องน้ำเพชรค่ะสุนันท์นิกาค่ะรองอันดับ2
ค่ะ
Miss Universe Thailand 2014 ปีล่าสุดค่ะ
อือฮึ
ที่เพิ่งจะได้ตำแหน่งไปเมื่อไม่นานก็เหมือนกับว่ามีภาพหลุดมาสกัดดาวรุ่งเสียแล้วค่ะหลังจากนะคะรุ่นเพื่อนนะคะสละมงกุฎไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
คราวนี้นะคะก็ดูเหมือนว่าจะเป็นคราวของน้องน้ำเพชรเองค่ะ ที่มันมีภาพหลุดนะคะ ประมาณว่าน้องนะคะใส่ชุดสั้นๆ แนวเซ็กซี่นะคะ
อืม
ยั่วยวนน้ำลายปลุกใจเสือป่าเนี่ยนะคะหลุดออกมาในรถค่ะ
ค่ะ
วันนี้ค่ะน้องน้ำเพชรเขาถูกพาดหัวข่าวในเว็บไซต์ว่าน้ำเพชรเสียใจรับภาพหลุดสาวในรถคือตนจริง
อืม
ไม่รู้ถูกผู้ใหญ่ดองงานหรือเปล่านะเขาบอกว่า
ค่ะ
เรียกว่าเป็นกระแสฮือฮาสุดๆสำหรับช่วงนี้นะคะ น้องน้ำเพชรสุนันท์นนิการองอันดับ 2 Miss Universe Thailand 2014 ปีล่าสุดค่ะ ที่ก่อนหน้านี้ก็มีภาพว่าข่าวหลุดออกมาจนทำให้เกิดกระแสแอนตี้ต่างๆ นานานะคะ พร้อมกับตั้งแต่รับตำแหน่งมาก็ไม่ค่อยจะได้เจอสาวน้ำเพชรออกงานสักเท่าไหร่ค่ะ
ค่ะ
ล่าสุดค่ะนะคะ มีภาพหลุดอย่างที่บอกไปว่าออกแนวยั่วยวนเซ็ก้ซี่นะคะ
ใช่แล ว
เร่าร้อน
เรียกได้ว่าหนุ่มๆหลายคนที่ได้เห็นภาพแล้วแบบ
เห็นแล้วปาดน้ำลาย
อาจจะเอาต้องเอาทิชชู่ยัดกำเดาได้
กันเลยทีเดียวค่ะเขาบอกว่างานนี้น้องบอกว่าไม่รู้ว่ากระแสนะจะถูกผู้ใหญ่ดองงานหรือเปล่าค่ะ นักข่าวของสยามดารามีโอกาสได้ไปเจอน้องในงานงานหนึ่งนะคะ ก็ต้องถามคำถามเกี่ยวกับเรื่องภาพเลยค่ะว่าสาวบนรถเนี่ยใช่น้องน้ำเพชรจริงไหมน้องบอกว่าหลายๆ คนคงรู้เลยว่ารูปนั้นเนี่ยเป็นหนูจริง ๆ ค่ะ
ค่ะ
ยอมรับค่ะว่าเป็นหนูเองค่ะนักข่าวถามต่อว่าตั้งแต่รูปหลุดออกมาเนี่ยมีปรึกษาผู้ใหญ่บ้างไหมคะ
อ่าฮะ
น้องบอกว่าตอนเห็นภาพน้ำเพชรก็ไปปรึกษาผู้ใหญ่ทันทีเลยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ว่าผู้ใหญ่จะดำเนินการยังไงต่อไปนะคะ แล้วตัวน้ำเพชรเองได้บอกอะไรกับผู้ใหญ่บ้าง น้องบอกว่าน้ำเพชรก็เล่าให้ผู้ใหญ่ฟังว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ แล้วเกิดเมื่อไหร่นะคะทำงานไหนเราก็ตอบไปตามความจริงทั้งหมด ภาพนี้มันเป็นภาพเบื้องหลังที่หลุดออกไป เพราะว่าวันนั้นค่ะ ตากล้องเยอะเหมือนกันเลยไม่รู้ว่าใครเป็นคนปล่อยภาพนี้ออกมา
ค่ะ อ่าฮะ
นักข่าวถามต่อค่ะว่าผู้ใหญ่ซีเรียสกับข่าวที่ออกมาหรือไม่ น้องน้ำเพชรตอบว่าตอนแรกก็ซีเรียสนะคะ แต่นะคะตอนนี้นะได้มีการพูดคุยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ถามต่ออีกค่ะว่าภาพที่หลุดออกมานั้นมันขัดกับบุคลิกของนางงาม แล้วกลัวไหมคะว่ามันจะมีผลกระทบกับน้องโดยตรง น้องตอบเลยค่ะว่าถามว่ามีไหมตอนนี้มีอยู่แล้วค่ะแต่น้ำเพชรอยากให้ทุกคนโฟกัสตรงจุดที่ดีๆ
ค่ะ ใช่แล้ว
ในสิ่งที่น้ำเพชรเนี่ยทำดีกว่านะคะ อยากจะขอโอกาสจากสังคมนะคะ เพื่อที่น้ำเพชรจะได้เดินหน้าต่อไปนั่นเองค่ะนะคะ ถามต่ออีกค่ะว่าตอนที่น้ำเพชรเห็นภาพครั้งแรกรู้สึกอย่างไรบ้าง
อืม
น้องตอบแบบนี้เลยค่ะว่าตอนเห็นนะคะรู้สึกตกใจ เพราะว่ามันคือการกระทำของเราครั้งหนึ่งเราไม่สามารถหนีมันพ้นแต่งานทุกอย่างที่น้ำเพชรทำน้ำเพชรก็ไม่เคยออกมาปฏิเสธว่าไม่เคยเป็นพริตตี้นะคะกระแสโจมตีเนี่ยค่อนข้างแรงน้องบอกว่าถามว่าเสียใจไหมเสียใจค่ะ
เออ
เสียใจกับการกระทำของเราเองที่ครั้งหนึ่งมันเคยต้องเกิดขึ้น แต่ตอนนั้นที่หนูทำไปเพราะว่าเวลาหนูรับงาน หนูไม่ค่อยมีคนสกรีนให้ แล้วตอนนั้นหนูก็ยังเด็กมากอายุแค่ 16 17 เท่านั้นเองค่ะ
โอ้โห
อีกอย่างคือคุณแม่หนูป่วย
ค่ะ
หนูเป็นลูกหนูก็อยากทำอะไรก็ได้นะคะที่ทำแล้วให้คุณแม่เนี่ยหายป่วยคือหาเงินไปรักษาคุณแม่
ค่ะ
หนูต้องสู้ชีวิตนะคะพี่หนูเป็นแค่เด็กตัวเล็กคนหนึ่งเท่านั้น
อ่าฮะ
ให้โอกาสหนูเถอะ
ค่ะ
ฟังแบบนี้แล้วเบลรู้สึกไง
คือจริงๆแล้วแบบคือแบบก็น่าเห็นใจอย่างหนึ่งเพราะว่าคุณแม่ก็ป่วยแล้วก็เด็กแค่อายุ16-17เองต้องมาหาเงินเพื่อไปรักษาอาการป่วยของแม่
ใช่ และที่สำคัญมันน่ายกย่องตรงที่ว่าอะไรไหม